ไหนมอนแฮมลองพูดดิ หมอแฮม
อันยัง
หลีเสียงหมอแฮม
อ่ายัง ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน หัดไว้เผื่อเจอซิทคอม
อันยังยังอัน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 ยังยังยัง
โอเคโอเคพอแล้ว
อุ้ย เสียงใครนี่ เมื่อกี้
โอ้ไม่เคยเจอ
เอ้ยเจอตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยต้องดอ
I don't have much time, so listen closely.
ทนะเวลาข้ามเสร็จอะมันมีไฟ
This is Professor Raymond Knowby. The following are steps to be taken in order to dispel the Kandarian demon.
เอาละวันนี้กับ ทีมเดมตาย มากันทุกคนยกเว้นหมอ
Deviate from them at your own hazard.
หมอมาแต่เสียง
นี่นี่ครับ
ไปเก็บ
Drawn a map and split it into pieces
กองกอง
เฮ้ยกูรู้สึก ขวานอะขวาน
to hide them from the demon.
แม่ง โอพี
Gather the pieces to find the location of the
รู้สึกแรง
กองกอง
เออ
Kandarian dagger
ก็ไว
แรงขวานแรงจริง
and the lost pages of the Necronomicon.
กองกอง
แต่เข็มฉีดยาจะไวกว่าหน่อย แต่ขวานแรง
ไหนกล้อง
แท็กไว้แล้ว
ไหนวะ แท็กแดงเหรอ
Oh, yeah.
แท็ก ฟ้าเด็ก
That's good stuff.
นี่ก็มีอีกอันหนึ่ง
Uh, you might want to see this.
ไหนวะ
Ah,
อยู่ข้างล่างพี่ข้างนอก
till the wheels fall off.
นี่นี่นี่
Tastes like crap.
ปืน
สาวชุดแดง
Now we're talking.
เลดวิดรูท
Time to get blasted.
อ่ะเฮียก็ตรงนี้ที่เราอยู่นี่หว่า
ไม่เห็นเจอกล่องเลยพี่
อยู่ข้างล่างพี่ล่างบ้าน
ล่างบ้านคือต้องออกไปเหรอ
ใช่
ใช่พี่
อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงรอบบ้านอ่า
อ๋อเจอแล้ว
The first piece of the map has been found.
โอเคเราเก็บแมปได้ละ
Continue and find the next.
เฮ้ยได้ยินเสียงการปะทะ
You took your vitamins. Time dance.
ป่าเหมาหมดเลยเว้ย
เหมาอะไรพี่
อ๋อ
เดี๋ยวว่าแต่เหมาเหมาเลย ตอนเนี้ยอาวุธไม่มีเลยนะมีแต่ปืนอยู่กระบอก ป๋ารู้สึกน่าจะเป็นป๋า leader หรือเปล่า
ป่า leader เออ
I marked something for
ไม่ใช่ป๋าเราเนี่ยไม่ใช่ป๋า
ไม่ป่าเรา
give her.
ป๋าโหมกนะไม่ใช่
<laughs> ป่าโมก <laughs>
สาโมก
วิ่งมาหาแผนที่นะเจอแล้ว
แผนที่แรกเจอละ
อยู่ไหนแผนที่น่าเจอ
ไวจัด อ่ะ
You have
โอ้โหเฮียไว จัด
มีลูกอ่ะ
obtained another section of the map.
เลยสัตว์
มี
Surely, luck is on your side.
มีอาวุธบ้างไหม
เฮ้ยลูกพี่ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
ไหน เฮ้ย คนละแดง
เกียร์วิ่งผ่านไป
พี่บาพี่บาไปตรงนู้นก่อน เรดิโอทาว โอเค เขา mark แล้วพี่ นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเราไปหาอาวุธให้พี่บางหน้า
ที่เป็นรูปไฟใช่ไหม
ใช่พี่ รูปสีแดง บ้านหลังนี้เราดูไปยังอ่ะ
ดูแล้วดูแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อยากได้ขวานว่ะ อือหือ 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 ฟันหัวให้หลุด อือหือ แทงเขา เลือดมึงอะชุดกูแดงกว่าเลือดมึงเยอะ จะไม่มีการรับใครทั้งสิ้น
<laughs> เฮ้ยรอบนี้ขับรถดีอ่ะ
<laughs> เกียร์เบาเรื่องยิง ไอ้กู เดี๋ยวไปรับแดร์เดวิลก่อน
เดร์เดวิลแม่งวิ่งหาดาบอยู่ไหน
เฮียขึ้นรถ
เออ
ขึ้นรถค่ะ
go
จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเราสองคน ถางหญ้าถางหญ้า
เฮ้ย
ทางลัดเหรอ
เออ คลิปที่ลงไปอ่ะ แม่ผมชอบพี่บาตอนขับรถมากอ่ะ ฉากที่มันตะแคงอ่ะ
เนอะ
รถคันนี้แม่งไม่แรงเลยว่ะพี่
เป็นรถรุ่นเก่า
เจออันสองอ่ะ
เฮ้ยสามแล้วเนี่ย
The final piece has been collected,
มี กล่องด้วย
making the map whole again and revealing the
ไหน
โอ้
ข้างในพี่
whereabouts of the
เล่นอย่างไวอ่ะ
พี่บาข้างในมี กล่อง
Kandarian dagger and the lost pages of the Necronomicon.
เฮ้ยตี้นี้ speedrun อ่ะสุดยอด
เออโคตร speedrun อ่ะ
Deadites do not
เอ้ย ลูกตุ้ม เออก็ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีกันตรงไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โป๊กเขาให้ ระวังพี่ระวัง
โอเค
มีกล่องอีกข้างนอก
เฮ้ยทำไมกุ๊กหากล่องแบบหาเก่งมากอ่ะ
ไหนข้างนอก
ไหนวะ
จบละ
นี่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  ตรงนี้นี่
หาว้าวหันว้าวแม่งดักหยุด
รู้ทุกรอบเลย
มันในนี่ไอ้กิ๊กม้ามันมีมันมี perk หาของด้วย
Gotta find me some more of these.
ร้อยเมตรต้องใช้รถอะ
ไป
อืม
รถคันนี้
จ่ายไป
ขึ้นมาขึ้นมา ป่าโหมกน่าจะไป
ไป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 
ไปเส้นป่าโหมกกัน
ป่าหมกน่าจะวิ่งโอ้โห
<laughs> ไปน่าจะไม่ถึงอ่ะ
กันหักเลยไง
ขับชนก้อนหินก่อนอ่ะโอ้ย
ไปดาบก่อนก็ได้นะ
โอ้
โอ้โอ้ โอ้
แถวนี้ป่ามันรกพี่ต้องถางออก
ดีนะฝนไม่ตกนะวันนี้ฝนไม่ตกในซอมบ่อยแล้วแม่งก็แฉะเนี่ย
ไม่ได้เป็นถังเนี้ยคอหักหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยด่านแม่งเกะกะจังวะ
ต้องไปยานก่อนเหรอ
ก็ป่าโหมไปไปผ้ายันก่อน ต้องไปช่วยมัน
รับป่าขึ้นรถหน่อยแม่
เออป่าขึ้นรถไปเลยลุย
ไกลไหมร้อยเลยเหรอ
ชนแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยไปไหนพี่พี่ตัง
นี่จะวิ่งไปไหน
นี่นี่หาทางเลี้ยว
ยันยัน
เฮ้ยรถพังว่ะ
เข้าใจได้ไม่ยาก
นี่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 จะไปไปไหนก่อนดาบ
ไปยันพี่ไปยัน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 
ไปยันก่อน
ไปยันใช่ไหม
โหแต่ speedrun มากนะเหลือยี่สิบสามนาทีอ่ะ เฮียผมหาไฟก่อนวะ แม่งถึงถึงเกณฑ์ที่เลยกำหนดแล้วตอนนี้ เชี่ยมันตามกูมาอยู่ปะวะ อย่านะ
เดี๋ยวนะถ้า นางเปียนางจะทำร้ายคนในตี้ไหม
ทำทำทำ อืมอืมนั่นไงอ่ะกูทำร้ายมึงก่อนเลยที่กูจะทำร้ายคนในตี้ โอเคแค่นี้พออย่าให้เฟียมันหมดเดี๋ยวไม่แรง โอ๊ย
อุ้ย อืม
กล่องอะ จะไปเลยก็ได้ไม่ต้องมากล่อง
อารมณ์มันคือการตกใจแบบ jump scare ผ่าน stream อะ
จำสแกร์ผ่าน stream
เออ
มาดิมาดิ
เออ
มาสิครับ งัดเข้าให้ กูอยู่คนเดียวคิดว่ากูจะเปรี้ยวไม่ได้อย่างนั้นหรือ ดูถูกกันไปไรน้อง เอากูก็แปลงร่างสิเออมา มา
ทำไมรู้ไหมทำไมทำไมถึงทำไมถึงอยู่คนเดียวรู้ไหม
ดอกเดียวดอกเดียว
ทำไมนิวถึงอยู่คนเดียวรู้ไหม
ทำไมพี่
เพราะนิวทิ้งพี่ไงเนี่ย
ขอโทษด้วยครับพี่
พี่ให้วิ่งอย่างเดียวได้ แต่ไม่เป็นไร พี่ก็ขับรถได้ ไกลละ
โอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยอยู่ไหนบอล ข้างในมีน้ำข้างในมีน้ำไอ้บอล
เสียงร้องทางแล้ว
อันนี้ป่านี่หว่า
มีใครเอาฮิวมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เฟียเต็มแล้วแกเห็นข้างล่างเฟียไหมที่มันขึ้นว่าสี่สิบแล้วมีรูปกำหมัดอ่ะเออนั่นน่ะคือพลังโจมตีแม่งเพิ่มขึ้น
อ่ะ อ๋อ
อะไรแล้ว เนี่ยเห็นบ้านแรงไหมสองดอกสองดอกก็ล่วงอ่ะ แต่ว่าเราต้องประคองไว้อย่าให้หมด ไอบอลไอบอลจะเป็นผีนี่หว่า
อืม
ไอบอลเลยเลยไปจุดไฟก่อนก็ได้นะ
เน่เน่ผมยุ่งไปผมยุ่งไป
โอเคโอเคโอเคกูเปิดคัมภีร์ละ มา
อื้อหือเจ๊
Luke has
มาแล้ว
เดือดมาก
roused the lost pages of the Necronomicon,
โฮดอนโฮดอนอ้าวเ ข้าทางไหนวะเนี่ย
transmitting a psychic wave to all corrupted souls.
กูฟันใครวะ
Hold your ground.
อืม อือหือ อือหือกูชอบชิบหายเลย
เอ๊ะพูดภาษาอะไรวะเนี่ยภาษาจีนว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยนี่นี่นี่มาเลยกูพร้อมแล้ว
นี่ตัวแดงตัวแดง
ตัวแดง ตัวแดงตัวแดงไหนวะ แดงว่องมาแล้ว
นี่ไง
พี่บ้า
มาช่วยพี่ไอ้นั่นก่อน
เฮ้ยผมไอ้นี่ไม่โดน
พี่แม่งกินยาไม่ทัน
พี่บ้า พี่บ้าจะปลดปล่อยพี่เอง
His own personal property.
ป๋าหมกป๋าหมก กูแปลงร่างแล้ว มาดุดัน
โอ้โหเลือดเต็มจออะ
โอ้โหไฟช็อตเย็ดเท่
ไอ้บอลมีเลือดป่ะน่ะ
ไม่มีพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวมาที่พี่
เอาก่อนเลย
That, my friend.
ไอ้บอสตัวบอสพี่
You're welcome.
ใครโดนบอสวะ
เฮ้ยไก่ไก่จะตุยไก่จะตุย วางน้ำให้ไก่หน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปก่อนเลย
I didn't want to do this.
โซโล่ไหวผมโซโล่ไหวเอาตัวบอสก่อน
โหสุดยอดมาก ไก่ผู้สังเวยศพ
ตัด cutscene อ่ะ ผมตัด cutscene อยู่ผมตัด cutscene อยู่ผมไม่เป็นไร
Team has secured the lost pages of the Necronomicon, exceeding my
เออเออได้แล้วตายแล้วชนะแล้ว
มีเลือดปะ
expectations
นี่นี่เลือดเลือดเลือด
and giving hope to my lost soul.
นี่บอล
แต่ว่าพี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงพี่ตรงพี่
I will drink this, but I don't like it.
ไป ไปก็มีดเหลือสิบแปดนาทีต้องขึ้นรถว่ะ
ไป มันอยู่ไกล
ผมไปเอารถให้ ไกลมากห้าร้อย นี่ใจรถละรถเหลือง ตรงนี้มีของปะวะ น่าจะไม่มี
โอ้ยรถคันนี้เท่
ชอบอะ ถ้ามีตังรวยจะซื้อรถนี้
หาไฟหน่อยนะถ้าระหว่างทาง
อ้าว
<laughs>
ยังไงวะเนี่ย
<laughs>
แต่คือคันไหน
เนี่ย
ไปหาไฟหน่อยนะไปหาไฟหน่อยนะ
เออคันนั้นไม่ใช่คันผมพี่ไอบอลมา
อ้าว หนีห่าวหนีห่าว
พี่ เปลี่ยนก่อน
พี่แบบว่าโดนลักพาตัวไปแล้ว
มาเร็ว
ไม่เป็นไร
ไปไปไป จะโดนสิ่งเนาะ
ขวาหมวก
ไปใกล้ๆเดี๋ยวเก็บ
เรือก็บอกมี
ขวาหมวก
คือต้องลุ้นระหว่างคุกกับลูกพี่อะว่าใครจะเป็นผีก่อนกันตอนเนี้ย
ทางที่ท่านที่สุด โอ้เฮีย
อืม
บอลพี่ขอโทษ
จะไป จะไปถึงใช่ไหม
เฮ้ยได้ได้ได้ มึงเชื่อใจพี่ไอบอล
โอ้โหยิ่งกว่าเบิร์นเอาท์
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
มา
เอาไฟหายไปไหนอ่ะ
นี่ก่อนหมดไปแล้วหมดไปแล้ว นี่นี่ไฟตรงนี้ไอบอลมา
Deadites do not like light. I can say that from personal experience.
ไปไป หนึ่งแปดห้านี่น่าน่าจะแย่แล้วป๋าหมกกู
มันเรียกแล้วล่ะแต่มันเรียกอยู่คนเดียว
เฮ้ยพี่บอล
โอ้โห โอ้ รถตกเขาอ่ะ
มากันรถเร็ว ไปพี่ เชื่อมือผม ผมเนี่ย รถไต่ถัง
อืม โอ้
<chuckles>
รถมันขับยากหรือเปล่าวะ
แม่ไปช่วยเขา
โอ้ ลงเดินเถอะ รถมันขับยากพี่ นี่นิวเอง
คือมันโหดจังอะ
ตัวเนี้ยแม่งดุดันมากบอกเลยแม่ ใช่ มี
I'm reloading. I need cover. I hear them.
เวลาจะตายอ่ะตีพวกตัวกากๆแล้วตัด cutscene เอาก็ได้นะ
อืม ตัวนี้มีไฟ
ได้เหมือนกัน มันจะเป็นอมตะพี่ <laughs>
เป็นอมตะเป็นอมตะ
โอ้
โอเคมันมากันละ แม่งมากันละแม่งมากันละ แม่งมากันแล้ว มากันแล้วมามาเลยเพื่อน งัดเข้าหน้า เปิดแล้วเปิดแล้ว
The Kandarian dagger is nearly yours.
ผมจะ ล้มนะเนี่ย ไม่มียา ด้วย
Summon your courage and stay close.
พี่มีพี่มีคนหนึ่ง
เกม
โอ้เชี่ยบอสบอสบอสแปลงร่างเดี๋ยววะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิมา มาสิมา
มึง
อืม
เล่นคุณผมจ้องจะเล่นคุณ
อืม
นี่เหมือนเจอเอเลี่ยนเลย
โบ๊ะบะ บอสเหรอบอสเหรอบอสบอสงึดเขาให้
ไอ้ยผมล้มผมล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบอล
แม่งไม่มียาเลยอะดิ
โอเคโอเคโอเค
อะไรพี่เองพี่เอง
พี่ช่วยผมช่วยผมช่วยอยู่ โอเคโอเค มาเด้ เดินแรดเดินแรดมาเดินแรดมา ฟาดให้แนบแดก เฮ้ยไอ้บอล ไอ้บอลน้องพี่อย่าเป็นแบบนั้น เอ๊ะ
เหมือนเจ๊เสื้อแดงเป็นสายพระมากเลย
ตัด cutscene ก่อนวะ
ตัดตัดครับตินตัดด้วยกัน
เออเลือดสาด
โอ้มันพุ่งผีเข้ามาที่นี่เลยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
รถรถรถ โอเครถหายแล้ว
เฮ้ยรถ
ล่วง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 
cutscene แล้วไป
หัวหลุด
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่เอาบ้านด้วย
โอเคได้แล้วได้แล้ว
อ้าวไม่มีช่วยเหรอวะ
Survivors have taken the Kandarian dagger.
อ่าไอ้บอลบอล น้ำน้ำน้ำ
This weapon is key to evil's demise.
น้ำน้ำน้ำ
คนอื่นมีน้ำไหมผมไม่มีเลยวะ
Armed with the lost pages and the Kandarian dagger, you must now expel the Dark
กินน้ำนะ
เติมเลือดก่อน
เอาหน้าไม้วะหน้าไม้แม่งไม่แรง
Ones from our realm.
พามดิเฮียกูก็ไม่มีเหมือนกันว่ะ
อื้อหือ
เฮ้ยน้ำน้ำกูได้แล้ว
หืมถ้ามีฮิวมาด้วยเนาะมันจะได้แบบดื่มมาได้ด้วยกันหมดเลยอะ
เออ รถกันรถ
แล้ววันแล้ว
รอพี่ก่อนดิพี่เก็บของ
อย่างไกลเลยรอบนี้
ของก่อน
ตามของก่อนเออ
เหมือนด่านนี้มันโหดกว่าปะ
โหดกว่าไหมเหรอ นิดหนึ่งนะ
อืม พวกผีอ่ะมันดูดุดุอะ
ผีตัวนี้มันแบบ เวลามันตายเสร็จแล้วมันจะแบบชาร์จไฟฟ้าไงชาร์จไฟฟ้าได้ด้วย
อ๋อถึงว่ามัน
แต่ไม่รู้ไฟฟ้าที่มันช็อตแม่งเป็น damage หรือเปล่าไม่ได้สังเกต
Don't panic, Mia. It's gonna be okay.
เชี่ย เริ่ม panic แล้ววะ
Let's do this.
ไปไปไป
ไป รถอยู่นี้รถอยู่นี้
เรียวแล้ว
ไม่รอเลยโอ้โหไปวะ
มามามา
ไป
มาจอดตรงที่ว่างเฮ้ยระวังหลังระวังหลัง
เฮ้ยผมโดนเปรี้ยโอ้ อะ
อยู่ไหน
โอ้
นิดเดียวนิดเดียว
แต่แบบนี้แม่งไกลโคตรเลยรอบนี้ ขนาดเจอเร็วแล้วนะแม่ง
อืม โอ้รถคันนี้แม่งไม่แรงเลยว่ะ ไม่แรงแต่ปลอดภัยปลอดภัย โอ้โหเล่นทีเผลอโอ้โหเล่นทีเผลอ เฮ้ยกูโดนกูโดนป๋าป๋าผมโดนผมโดนระวังระวังระวัง
ที่
ระวังระวัง โอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้ว <laughs> ยิง
ยิงไปนะยิงไปนะ
ก่อนหนึ่งหลอด หลังเข้า
ผมยิงผมยิงไป
เฮ้ยใครโดนไอ้เหี้ยนั่นโดนโอ้ย
ไปเลยพี่
เฮ้ยสะบด
ไอ้กบฏ
<laughs>
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว ใครล้มคนล้มช่วยอยู่ช่วยอยู่
ครับช่วยไปช่วยเดี๋ยวพี่ดูครับเดี๋ยวพี่กันให้
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยพี่มาพี่มาพี่มา เฮ้ยแม่งกันเลยพี่มาพี่มา
เฮ้ยผมล้ม
โอ้ย
เฮ้ยล้มหมดเลยนี่หว่า
นี่ทำไมถึงมันไอ้นี่วะ
หนึ่งหนึ่ง
แปลงร่างแปลงร่าง
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
โอ้ย โอ้โห
เจ๊
หางเลย
โอ้เชี่ย
นี่เจ๊ลบ
แม่งเอาบอสมาลง
โอ้แม่งเก่ง
โอ้ล่วงหมดเลยอะ
Not your hero.
เฮ้ยแค้น
ไม่
เฮ้ยเพิ่งแพ้เนี่ยแม่ง เพิ่งเจอผีแบบเดือดเดือด
คือไม่มีฮิวนี่แม่งตึงจริง นะ
Failure to seal the breach is irreversible.
แค่
เออว่ะสงสัยต้อง
The world of men will cease to
มีฮิว
ต้องมีฮิววะ
exist.
ไป
พี่ต้องเป็นพี่ลองเล่นฮิวนี่มันเล่นยากไหม
ใครเล่นมันตะแกะ
ก็คือ
คนนอก
อ๋อนี่นี่ตัวนิวหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เน้นกินยากระป๋องอย่างเดียวเนี่ย
ใช่พี่
อืม
อืม
ถ้าพี่ฮิวใช่ไหมพี่ก็ต้องเล่นเป็นเชอรีน
ไม่ที่ตายกันอ่ะไม่ตายเพราะไอ้นี่กันนะตายเพราะไอ้